สวัสดีค่ะ ตาวฟอร์ดพระนครเกษตร-นวมินทร์นะคะ วันนี้ตาวจะพามาดูตัว Wildtrak นะคะ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สีขาวเป็นสีพิเศษเพิ่มอีก หมื่น บาทนะคะ ตัวขับ สี่ เนี่ยมีอะไรพิเศษบ้างนะคะ คันนี้เป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะทีละจุดว่ามีแต่งอะไรกันบ้างเลย อย่างแรกเลยเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นแบบ Raptor ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เขียนว่า Ford สีดำตัดกับสีขาว บอกก่อนว่าคันนี้คอนเซปต์ก็เป็นขาวดำทั้งคันเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้า mini light สามจุดนะคะ ตัวนี้กระจังหน้าตัวนี้นะคะ แล้วมาต่อกันที่ไฟด้านหน้านิดหนึ่งไฟด้านหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ C-Cam ที่เป็น Daytime Running Light นะคะ Matrix แอล อี ดี ตัวนี้สามารถเพิ่มความเข้มแสงได้ และตัดไฟสูงอัตโนมัติได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะตัวโคมเนี้ย ส่วนไฟตัดหมอกตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี อัจฉริยะก็คือ เอ่อเขาจะตัดไฟให้อัตโนมัติเวลาลูกค้าหมุนพวงมาลัยไปทางขวา ไฟทางด้านซ้ายเขาตัดให้อัตโนมัติเลยนะ กระจังหน้าตัวนี้ กันชนหน้าตัวนี้นะคะ เป็นกันชนหน้าชุดแต่ง Wide นะคะ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนกันชนหน้านะ แค่ครอบเข้าไปเฉยๆนะคะ ตัวนี้กำลังฮิตเลยเช่นเดียวกันนะคะ ตัว Wide ตัวนี้นะคะ ก็ใส่เซ็นเซอร์ได้นะคะ ทั้งหมด หก จุดนะคะ ไม่ต้องถอดออกเลยนะ แค่ครอบไปเฉยๆนะคะ ชุดแต่ง Wide ชุดนี้มาพร้อมกับคิ้วล้อ หก นิ้วแบบ Raptor เป็นแบบเรียบแบบนี้นะคะ มีโลโก้เขาให้ด้วยเป็นโลโก้ Wide นะ โอเคค่ะ และคันนี้ยก สอง นิ้วนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนโช้คเป็นของ Profender นะคะ ปรับได้ แปด ระดับนะคะ เปลี่ยนปีกนกด้วย เปลี่ยนปีกนกจากปีกนกเดิมนะคะ เป็นปีกนกแบบใหม่นะคะ เพิ่มความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนตัวแม็กตัวนี้เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ เป็น เป็นขอบ ยี่สิบ ของ Fuel นะ ซีรีส์ยางอยู่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ตัวนี้ไม่มี offset ลบนะคะ จะไม่ล้นจากตัวรถจะพอดีซุ้มล้อเลยนะ ทางด้านข้างตรงนี้บ่งบอกถึงเครื่องยนต์ของตัวรถนะคะ ตัวนี้เครื่อง สองจุดศูนย์ เทอร์โบคู่หรือ bi-turbo นะคะ แรงม้าที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรเลย ให้พละกำลังพละกำลังเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ อย่างที่บอกว่าตัวนี้มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ทางด้านหน้ามี หนึ่ง ตัว ด้านข้างอีก สอง ตัว ตัวกระจกมองข้างแบบนี้เลยนะ แล้วก็กระจกมองข้างเขาจะเป็นสีเทากาไฟมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ มาพร้อมกับกล้องด้านข้างเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้สติกเกอร์เป็นลายที่ลูกค้าออกแบบเองจะเป็น Adventure นะคะ จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะเข็มทิศด้วยนะคะ จะประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็จะเรียบๆ ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมาย แค่ใส่ชุดแต่ง Wide นะคะ ส่วนบันไดข้างมาพร้อมกับบันไดข้างเดิมๆเลย ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ตัวนี้กันน้ำกันลื่นนะคะ ทางด้านหลังมาพร้อมกับ sport bar ของตัว Wildtrak นะคะ ที่เป็นสีเทากาไฟตัดกับสีเงินโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ Wildtrak จะมีให้ทุกรุ่นตั้งแต่ตัว manual หก speed นะ ตัวนี้ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะคะ จะจะมีเฉพาะตัว Wildtrak ขับ สี่ และ Raptor เท่านั้นเลย จะเป็นหน้าตาแบบนี้มาพร้อมกับ Blind Spot ทางด้านข้างนะคะ ก็ตัวนี้เท่าที่เห็นจะมี Roller Lid ที่เป็นไฟฟ้าของ Hamer อยู่ด้านหลัง ก็จะเต็มๆประมาณนี้เพิ่งแต่งเสร็จเราส่งมอบนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟฟ้าถ้ากดรีโมท หรือกดปุ่มทางด้านนี้ เขาก็จะปิดเปิดปิดอัตโนมัติเลยนะคะ จะเปิดปิดได้ไหม ไม่ได้สตาร์ทรถ ฮึบ จะประมาณนี้เลย ตัว Wildtrak ตัวนี้นะคะ เป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงเช่นเดียวกัน คือเบามากๆเลยนะ อ่า ติด roller lid ไม่มีปัญหากับฝาท้ายนะคะ แบบนี้เลยเขาก็จะกันน้ำได้ถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ ส่วนตัวนี้ข้อฝาท้ายเราติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ เขียน เอฟ โอ อาร์ ดี สีดำคลิปด้วยสีขาวเว้นโลโก้ Ford ไว้ เพราะว่ามีกล้องถอยหลังมาให้นะคะสำหรับตัวนี้อย่างที่บอกกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ตัวนี้เพิ่มเติมเป็นอะคริลิกแบบนูนสีดำนะคะ ตัวอะคริลิกลูกค้าสามารถเลือกสีได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่บอกคันนี้เขาคงคอนเซปต์ขาวดำเขาเลยจะขาวดำทั้งคันเลยนะ ตัวนี้ไฮไลท์อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นตัวกันชนท้ายของ Hamer นะคะ ตัวนี้เป็นทรงโอบเข้าไปกับตัวรถนะคะ ไม่ล้นออกจากตัวรถนะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี และห่วงโอเมก้านะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ สามารถลากจูงได้จริงนะคะ และสามารถติดตั้ง ปากนกแก้วหรือหัวลูกบอลสำหรับลากจูงเพิ่มเติมได้ตรงกลางตรงนี้นะ ก็ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ที่จะออกรถหรือสอบถาม ชุดแต่งเพิ่มเติมสามารถโทรมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สาม เก้า หก สอง หก นะคะ ยังไงขอบคุณมากค่ะ